เจมส์ เรืองศักดิ์ ควักเงิน แปดสิบ ล้าน ซื้อบ้านติดทะเลให้ครอบครัว เรียกว่าแต่งงานจนมีโซ่ทองคล้องใจเป็นน้องเมดา ลูกสาวสุดน่ารัก และเป็นหนูน้อยที่มีแฟนๆติดตามความน่ารัก ผ่านทางอินสตาแกรมของคุณพ่อ เจมส์ เรืองศักดิ์ และคุณแม่คนสวย ครูก้อยนัชชาอยู่เป็นประจำค่ะ ซึ่งทั้งพ่อเจมส์และแม่ก้อยก็แบ่งปันความสดใสน่ารักของน้องเมดา ให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ไม่วายมีชาวเน็ตขาป่วน มาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ ครูก้อยว่าอวดลูกเวอร์เกินเหตุ งานนี้ครูก้อยเลยตอบกลับไปว่า ลูกใครใครก็รักค่ะ อยากจะเก็บรูปลูกทุกอิริยาบถในอินสตาแกรมส่วนตัว เวอร์ด้วยหรอคะ ปัจจุบันเขาไม่ถ่ายฟิล์มล้างรูปเก็บในอัลบั้มกันแล้ว ลูกเราเรารักกว่าจะได้เขามาเราแลกทุกๆอย่างในชีวิต อยากเห็นรอยยิ้มของเขา อยากเห็นพัฒนาการทุกนาที แบบนี้เรียกเวอร์ก็ยอมเวอร์ค่ะ และล่าสุดนะคะ เจมส์ เรืองศักดิ์สามีสายเปย์ก็ได้ทุ่มเงินซื้อบ้านกว่า สี่สิบ ล้านบาท เพราะครูก้อยเปรยอยากได้ที่ติดทะเล พร้อมซื้อบ้านใหม่อีก สี่สิบ ล้านบาทค่ะ โดยเจมส์เผยว่า ตอนนั้นซื้อเพราะเป็นวันพิเศษไปเก็บตัวที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช บ้านพ่อตาแม่ยาย พอไปอยู่นานๆจะไปเที่ยวไหนก็ไปที่โล่งๆ ไปเที่ยวทะเลแถวนั้น ภรรยาเห็นป้ายติดประกาศขาย แค่เปรยๆว่าอยากได้ อยากมีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ริมทะเล เราก็ต้องจัดให้ ที่ใหญ่ขนาดประมาณ สองไร่ สี่สิบ ล้านบาทค่ะ ก็เรียกได้ว่าเจมส์ เรืองศักดิ์เป็นสามีใจป๋าสายเปย์ของจริงเลยนะคะเนี่ย